เอาละนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับและในวันนี้เนี่ยคุณไปอยู่กับผม่ามีซีแอปเปติ้งอีสไดโนเสาร์กันอีกเช่นเคยแล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะขอพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับเหล่าไดโนเสาร์และอีสเตอร์เอกต่างๆจากซีรีส์เรื่อง Jurassic World Camp Cretaceous กันนั่นเองครับคำเตือนลิปต่อไปนี้มีการสปอยเนื้อหาอย่างรุนแรงเมาะสำหรับมนุษย์ที่เคยดูมาแล้วส่วนมนุษย์คนไหนที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็สามารถไปหามารับชมได้ทางเดฟริกเลยนะครับ โอเคขอเปิดมาด้วยตัวร้ายหลักๆที่ออกมาในเรื่องนี้เลยละกันเจ้าอินโดเมเนสเตรกราชาพงไม่มีวันเชื่อ <S 2> <S 2> <S 2> เออเอออแต่ในหนังมันเป็นตัวเมียนี่วะ <S <S 2> <S 2> เออจ้ามันเดนเจาตัวนี้เนี่ย จะไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะครับมันนั้นเกิดมาจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างไนดโนเสาร์หลากหลายชนิดคือไทเรโนโนซอรัสเวโรซิรัปเตอร์ชิคนโนโตโซอรัสคาโนทอรัสรูปก,กอสาจุงกส้สซอรัสเทอริซิโนซอรัสพิกโนนิโมซอรัสคิวมิซอรัสวิอาเมนาเตอร์และไดโนโสุขักทังยังมีดีเอ็นเอของสัตว์ในยุคป,ปัจจุบันอีกอย่างเจ้ามึกกระดอกทำไมมันสามารถเปลี่ยนสีได้ควบต้นไม้ที่สามารถทำให้มันนั้นควบคุมอุณหภูมิของร่างกายได้และงูที่มีความสามารถในการจับความร้อนอย่างพิษไวเปอร์เออถ้ามึงจะ นี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปอธิบายแยกให้จะดีกว่าอินโดเมนัสเรกนั้นแนต่ปรากฏัลอกมาโจมตีพวกเด็กๆเมื่อตอัวกลางๆเรื่องโจนวิ่งหนีกันเยี่ยวแทบเล็ดซึ่งแน่นอนว่าพวกเด็กๆก็ร,รอดมาได้อยู่ดีคือมันไม่มีใครใตายหรอกหน่าเออหนังเด็กนี่ว่ะส่วนตัวร้ายอีกตัวก็คือขาโนโทอรัสนั่นเองเจ้าตัวนี้นั้นคือตัวร้ายที่ออกมาเป็นกระสอบทรายพวกเด็กๆเลยก็ว่าได้โดยมันนั้นมีชื่อเล่นว่าไอ้วัวหรือโทโรนั่นเองเจ้าโทรโรนั้นคือหนึ่งในสศที่ตัวองค์กรอินเจนโคลนขึ้นมาและจแแสสดดดงงมมมมมัััันนนนนใใราาาาคววลขขตตอ้ีหญ่โกะ มีความดุดันเป็นอย่างยิ่งซึ่งแผลที่ปลายจมูกข,ของมันเนี่ยเกิดจากการที่มันพุ่งชนใส่ประตูก,กรงโดยเหตุผลที่มันทําอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่าไอ้เกนจีกับไปไดเรียตประเองสองตัวเนี่ยมันแอบเข้าไปเล่นในกรงของมันครับมแม่งเล่นที่ไหนไม่เล่นไปเล่นในกรงโดยเราคิดนดูเลยนะ ถ้าไอเด็กของตัวเนี่ยมันยังไป็อแขนของมันอีกนั่นก็ทำให้มันแค้นไอ้พระเอกมากๆเจอกันกราวหน้าก็ไม่เอาพุ่งเลยเนี่ยจนเวลาต่อมาอินโดเมนัสที่หลุดออกมาจากกรงเนี่ยก็ได้มาหาเจ้าโทโร่และทําการพังกรงของมันจนแหว่งเป็นรูโว่และทาการปลดปล่อยมันออกมาเดินเล่นบริเวณต่างๆของสวนสนุกด้วยในตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็โดนพวกพระเอกระเบิดถังแก๊สออกซิเจนใส่วนตัวของมันเนี่ยไปเคลมยักษ์คาร์ไบกรอกปิ้งและก็เดินหนีกลับบ้านไปในที่สุดและไอเจ้าโทโร่เนี่ยคือหนึ่งในนเรศร์ที่ผมชอบมากๆในซีีน้้เลยก็วว่่าาไดตัอม ก็คือเจ้าแบล็กิโอโซรัสนั่นเองโดยเดิมทีเนี่ยไอเจ้าแบล็กิโอมันก็มีมาตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วนะครับคือมันก็มันก็ไม่มีอะไรมากนั่นแหละมันมาตั้งแต่จูุลสิษพาร์คแล้วนะครับนะส่วนที่มันพิเศษก็คือเจ้าแบล็กิโอมันถูกไอเคนจิเนี่ยเข้าใจว่ามันคือรัตโตโซรัสเออมันมันคือไอไอไอหัวชี้เนี่ยมันไปยันจะจีบิงแต่มันดันเรียกยื่อเดนอสเซอปิดนัเลยเอออีกทั้งมันยังออกมาพร้อมกับเราเดนเสาซออีกหลากหลายชนิดซึ่งก็จะมีเจ้าแองกิโลโซรัสโโซรรัพาาสโและซนเซซราทอออออปปเเเกืืบลลมไไยโต มันมีบทบาทก,กับตัวเอกในภาคนี้ด้วยล่ะครับถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็ไปหามาเลยเอีกแล้วกันวนต,ตัวต่อมาก,ก็คือพาราโซโรปัสนั่นเองคือก็ต้องท้าความไปก่อนนะครับนะว่าไอพาราในเรื่องนี้เนี่ยมันมีทั้งหมด2ชนิดก็คือตัวแรกเนี่ยมันก็พาราปกตินั่นแหละส่วนที่2ก็คือพาราซซตามโมเอ้ยไม่ใช่ตัวนที่2ก็คือพาราโซโลปัสที่ถูกตัดต่อพันธุกรรมและทําให้มันนั้นเรื่องแสงได้ค,คิดว่าหลอดเท่มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมคือมันเนี่ยคือหนึ่ ตัวนี้ตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือเจ้าปัมปี้นั่นเองอืมก็ เคยบอกไปแล้วนั่นแหละมันมันน่ารักมากๆเลยนะครับไม่อยากจะพูดอะไรมากแล้วเดี๋ยวแม่งมันจะไปแดกเวลาตัวอื่นเจ้าปัมปี้เนี่ยออกือลูกของแองคิโลสอาร์ที่เกิดมาไวกว่าปกติคือไข่ทุกใบในแล็บของดร์วูเนี่ยจะต้องอยู่ฟักในตู้ประมาณ 3- 4ถึงอาทิตย์แล้วจะเติบโตออกมาอย่างสมประกอบแต่ปัมปี้นั้นมันอยู่ในเตาแค่หนึ่งอาทิตย์กว่าๆก็แตกออกมาจากไข่แล้วซึ่งนั่นก็ทาให้มันมีเขาบนหัวที่ไม่เท่ากันอออีกข้างหนึ่งใหญ่อีกข้างนึ่งเล็กประมาณนั้น้นะครับ เพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าคือมันน่าสงสารมากเลยตอนนั้นเออส่วนเรื่องราวของไอ้ปั๊มปี้เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนอกจากหลวงเวลาพระเอกไม่ให้วิ่งหนีในตัวเสานะครับแล้วก็ เป็นดูเอาเองแล้วกันเัว่าต่อไปก็คือแกงหมาทั้ง4แห่ง Jurassic World Blue Echo Delta และ Charlie นั่นเองเอาเป็นว่าขอไม่พูดมากแล้วกันในอออสี่ตัวนี้ทุกคนก็ต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับนะไม่รู้จักนี่ไม่รู้จะหวาดลืนะครับเอยโอเคร okay, เราตัดมาดูตัวประกอบกันบ้างดาีกว่าตัวที่โผล่มาน้อยสัตว์ในซีรีส์นี้เลยก็คือไทแรนโนซอรัสนั่นเองเยออมันออกมาแค่ในวิดีโอเกมกับในอินโทรแค่ไม่ถึง10นาทีเอง เออที่ได้ก,กูไปหมดแล้วส่วนอีกตัวที่โผล่มาน้อยไม่เพมันก็คือเจ้าโมซาสรัสและเธอรัดนดอดอนั่นเองไอ้สอตัวนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าอืมมันก็ไม่ไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่เชิงน้อยนะคือเออก็โผล่มาไล่แดกพวกประเอกก็ถือว่า ักแหลแล้วก็อีกอย่างนะครับเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ได้เสาพวกมันก็คือสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่ใต้น้ําและบนฟ้าซึ่งมันก็ไม่ก็จะมีความสําคัญเท่าไหร่เออยกไว้ในซูรานโดดอนที่เกือบทําพวกตัวอีกตายหาในตอนสุดท้ายซึ่งมันเนี่ยก็เกือบฆ่าไอ้เบนไปด้วยนะครับไอ้ไอ้เบนไอ้ไอ้ไอตัวที่มันอ่าที่มันเลี้ยงปัมปี้อะไรกางนั่นแหละเออและตัวสุดท้ายขอมซอกหน้าทับเดเสาตัวแรกที่โผล่ออกมาในสวนจูราสสิกเวิลด์และก็หายสาบสูญไปโผล่อีกทีหนึ่งๆมาตอน แรกก็กระโดดใส่หน้าพระเอกไปทีนึงเลยนะครับนะส่วนตัวที่เหลือก็คงจะไม่มีอะไรน่าพูดแล้วก็จะมีเจ้าอันโลกับแอนซิออนิสที่ถูกกล่าวถึงในบทสนทนาระหว่างพระเอกกับพ่อของเขาซึ่งใจความมันก็ประมาณว่าพ่อพระเอกเนี่ยมันป่วยนะครับและกําลังจะตายหาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขากับพระเอกสัญญาว่าจะไปดูเดันเสาตัวใหม่ด้วยกันที่จูราสสิกเวิลด์คือมันยังไงอ่ะมันมันแค่แบบกล่าวถึงอ่ะมันไม่มันไม่ได้ออกมาหรอกคืออธิบายไม่ชัว อธิบายไม่ถูกนะครับแต่แอที่เคยดูมาแล้วเนี่ยก็คงจะเก็ตเออส่วนอีก2องตอนสุดท้ายที่มีการโผล่มาเป็นอิสเตอร์เอ็กในแหลบของล็อบเตอร์เนี่ยก็คือซากแมมมอสโคลัมเบียที่นํามาเพื่อสกัดเดียดเอกกับภาพโครงกระดูกของสไปโนซอรัตซึ่งผมเองก็ยังไม่เก็ตนะครับว่ามันมีอะไรที่เสือออกมาได้บ้างคือจะทําให้หายคิดถึงเจ้าสไปโนกันก็ น่าจะน่าจะนะเออซึ่งก็ใครรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยคือผมเนี่ยก็แค่เด็กบ้านเด็กสาคนหนึ่งที่มาดูหนังเดเกสาแล้วก็การอะไรมัวม่วมไปนั้นเลยนะครับเนอส่วนสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดก็คือตอนจบของเรื่องที่จะนําตัวซีรีส์ไปสู่ซีซั่นที่2เม่นและบัมบี้นั้นยังไม่ตายรวมถึงโรนที่โผล่ออกมาเอาซิปของดัตตวูไปผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบริษัทเมนต้าขอบที่เป็นคู่แข่งของมัสแรนี่แอนด์ดัตตี้เนี่ยอาจจะลงเรืออยู่ในเกาะก็เป็น เออมันคงไม่บินข้ามน้ําข้ามทะเลมาหรอกและนะ่นั่นก็นะ่าจะเป็นทางรอดของพวกเด็กๆก,ก็เป็นได้โอเคจบไปแล้วครับสําหรับเราไดนโดนเสาร์ในเรื่องไคครีเตเชีย ia, ซึ่งอาจจะมีบางกตัวที่ผมหาข้อมูลมาไม่ครบนะครับคือมันมีเวลาจํากัด <c oughs> หมือนกั้นคนตัดต่อนี่เหนื่อยแย่ yeah. อีกตั้งผมยังปวดฟันกับปวดปากู่เลยตัวนี้ไอ้ยะส่วนถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดแล้วก็สามารถบอกมาใต้คอมเมนต์นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันไม่ให้คืนด้วย o ี t o g e t h e ต